พี่เอกพี่
อ่า
ถ้าเรายกเลิกใช้ iCloud เนี่ยรูปจะหายไปด้วยไหม
ยกเลิกใช้ iCloud รูปจะหายไปด้วยไหมตอบอย่างนี้อธิบายอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเริ่มจากเราใช้ iCloud ทีนี้พอเราใช้ iCloud รูปที่เราถ่ายใน iPhone ของเราใช่ไหมมันก็จะอัปโหลดไปไว้ใน iCloud อ่ะสมมติว่านี่คือ iCloud นะสมมติว่านี่คือ iCloud เราใช้ iPhone พอเราถ่ายรูปรูปก็จะถูกอัพไปที่ iCloud อัพไปอยู่ใน iCloud แสดงว่าตอนนี้ใน iCloud ของเรามีรูปอยู่ถูกไหมและคำถามเมื่อกี้บอกว่าถ้าเรายกเลิก iCloud ยกเลิก iCloud ก็คือไม่จ่ายตังค์แล้วไม่เสียตังค์แล้วยกเลิกแล้วไม่ไม่เชื่อมต่อกับ iPhone แล้วรูปที่อยู่ใน iCloud จะหายไหมคำตอบคือไม่หายถ้ายังไม่ได้ถูกลบยังไม่หายยังอยู่ในนี้นะครับแต่ทีนี้ที่เราต้องทำความเข้าใจคือ พอเรายกเลิก iCloud นั่นแปลว่าเราตัดการเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราถูกไหมครับแสดงว่าไม่มีไม่มีการอัปโหลดจาก iPhone เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตัดแล้วนะ รูปก็ยังอยู่ใน iCloud ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราใช้แพ็กเกจแบบจ่ายเงิน iCloud จ่ายเงินนะครับ สมมุติว่าเป็น สองร้อย กิกหรือสองเทราไบต์และเรายกเลิกเรียบร้อยใช่ไหมอันนี้เป็น สองร้อย กิกและรูปยังอยู่ในนี้ สองร้อย กิกะไบต์แล้วตอนนี้ถูกตัดและไม่จ่ายตังค์และคำตอบนะครับรูปจะยังอยู่ในนี้เหมือนเดิม แต่เข้าถึงไม่ได้ ข้อมูลทุกอย่างยังจะอยู่ใน iCloud นะครับแต่เราล็อกอินเข้าไปไม่ได้ จนกว่าเราจะจ่ายตังค์พอน้องถามว่ารูปหายไหมไม่หายแต่เราเอาออกมาไม่ได้ มันยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับจนกว่าเราจะจ่ายเงินในแพ็กเกจนั้นนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจสองร้อยกิกะไบต์หรือสองเทราไบต์ของเราอะที่เราใช้ตั้งแต่ตอนแรกพอเราจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเราก็สามารถล็อกอินเข้าไปเอารูปไฟล์ทั้งหมดอยู่ในนี้ได้อยู่ดี ไม่หายแต่แค่เข้าถึงไม่ได้